อ่ะสวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่าคลิปนี้ผมเฮ็ดอ่าตัว แอร์แวร์ นะครับ แอร์แวร์ ตัวที่เฮ็ดเนี่ยก็เป็นตัวที่ผมถอดมาจาก อ่า อยู่บ้านผมทางนั่นแหละพวกเราครับเป็น แอร์แวร์ สี่สิบห้า องศานะครับ อ่าเอามาซอยดันน้ำของปั๊มเพลาลอยนะครับพี่น้อง อันนี้คือรอบเครื่องที่ผมติดไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับพี่น้องฟังรอบเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบื้องน้ำปลายสายนะครับ นี่นะครับผมเดินมาประมาณนี้นะครับ อ่า มันจะซอยให้น้ำเราไหลแห้งพุ่งขึ้นนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อ่าเมื่อนี้มาสูบน้ำใส่เข้านาปังนะครับมื่อนี้ นี่นะครับ ตัว แอร์แวร์ สี่สิบห้า องศาตัวนี้คือเป็นตัวที่ผมเฮ็ดอ่า ดันน้ำตอนที่ผมมาเฮ็ดอยู่บ้านผมนะครับ เฮ็ดอยู่บ้านผมทางนั้นนะครับเฮ็ดดันน้ำไป โอ้มองนี่หัวไหลตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้เอายางมาเคียน อันนี้ก็นี่นะครับน้ำโซลาร์เซลล์ขึ้นครับ แล้วก็ลงนี่ไปลงสระนะครับผมจะว่าเอาน้ำจากใต้ดินใส่เข้าเลยนะครับ มันจะบ่งาม นี่นะครับโอ้สุมนี้ก็ซึมอยู่เนี่ยสร้างมันนะครับให้มันชุ่มชื้นอยู่นี่แหละ นี่นะครับตัวสี่สิบห้าองศานะครับ นี่นะครับ เมื่อก่อนผมเอาอ่านิ้วนึงนะครับ เอาจากอ่าปั๊มซัมเมอร์ใต้ดินนิ้วนึงนะครับเอามาแล้วมาขยายเป็นสองนิ้วนะครับ ดันน้ำน้ำพุ่งเต็มปลายสายคือกันนะครับ ตัวนี้เอาสองนิ้วเลยนะครับสองนิ้วดันสองนิ้วเลย เดี๋ยวพาไปเบื้องน้ำปลายสายนะครับ สูบน้ำใส่เข่านาปังครับพี่น้องมื่อนี้ น้ำเริ่มแห้งหลายแล้ว อันนี้ก็บอก โอ้บักแตงเหี่ยผม นี่นะครับเนี่ยปลูกแบบ บ่ได้ดูแลนะครับ เกิดเองตามธรรมชาตินะครับได้กินย้อนอยู่ เดี๋ยวเดินมาดูน้ำนะครับว่าน้ำมันถึงไหนแล้ว อ่ะ โอ้ให้นี่ไปคุยหลายเติบแล้วตัวนี้ พุ่นพี่น้องเบิ้งนกนะครับถึงนกเจ้านะครับมาลงพูน อ่ะ นี่พี่น้องเบิ้งน้ำปลายสายนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แรงพุ่งดีนะครับ ซึ่งก้อนหน้านี้ก้อนอ่า อ่าก้อนที่ผมจะติดแอร์แวร์สี่สิบห้าองศานะครับ น้ำจะว่าพุ่งตกประมาณนี้นะครับน้ำน้ำที่ตกอยู่ประมาณใกล้ๆนี่นะครับ นี่นะครับเบิ้งเอารถนะครับพี่น้อง ข้อดีของแอร์แวร์ตัวนี้นะครับ ซอยส่งน้ำไกลแล้วก็น้ำพุ่งดี นี่นะครับโอ้เดี๋ยวผมเดินเบื้องทางนี้กัน พอดีนาสองให้นี่น้ำมันระดับอ่า ดินมันใกล้เคียงกันนะครับก็เลยปล่อยให้มันมาทางนี้นะ นี่แหละ นี่นะครับพี่น้องหลังจากอ่า ผมมาปุ๋ยว่านไปนะครับนี่แตกพยุพะแยะขึ้นแล้วนะครับ เขียวเห็นความเขียวชัดเจนแล้วครับบัดนี้ อ่ะนี่นะครับพี่น้องเป็นปีแรกนะครับสำหรับการ เฮ็ดข้าวนาปังลองเบิ้งนะครับว่านาเนี่ย ซ้ำเนี่ยผมสิได้เข้าพออุ้มบ่ <laughs> นะครับข้าวนาปัง เดี๋ยวมองใดห้างๆมองใดก็เซียน พอกล้าได้ครบเดือนนะครับก็สิหลกอ่าซ้ำนะครับหลกซ้ำมันเอา ให้มันดูดีๆนะครับ อ่ะนี่นะครับพี่น้องเบิ้งทั้งสองอย่างนะครับพาเบิ้งข้าวนาปังพร้อมแล้วก็เบิ้ง อ่าแอร์แวร์นะครับแอร์แวร์ดันน้ำผมนะครับ จากนั้นมาผมใส่ท่ออยู่สิบ สิบท่อนยี่สิบท่อนหมดวะ ก็ลืม นะครับท่อท่อนหนึ่งก็สี่เมตรนะครับสี่สิบเกือบแปดสิบเมตรนะครับระยะทาง จากปั๊มมานี่นะครับแปดสิบกว่าเมตร แปดสิบกว่าเมตรได้ นะครับ อันนี้เฮ็ดไปซ้ำซาก็นะครับเดี๋ยวรอวางระบบดีนะครับผมสิขุด วางท่อใต้ดินนะครับแล้วก็เฮ็ดวาล์วแยกเลย เฮ็ดวาล์วแยกลงแต่ละให้นาแต่ละให้นาไปนะครับ เอาครับพี่น้องพาเบิ้งประมาณนี้นะครับสำหรับเฮ็ด แอร์แวร์ดันน้ำนะครับ อ่ะคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับอ่ะสวัสดีครับ